คุณผู้หญิงคือผม โอ้ ใช้แอปหา
มานี่เลย ไอ้บัดซบไอ้ มานี่ไอ้ตัวประกอบตัวแสบสกปรกสะทุนสวะ
อ๋อ นี่นะ อ๋อเดี๋ยว ฉันรู้ว่าใครฆ่าเด็กนั่น
ใครฆ่าก็ช่างแม่งเหอะกระเป๋ากูอยู่ที่ไหน
เดี๋ยว
มาทำไมตอนนี้วะ
失礼します。
อ๋อครับ
โอ้
すみません、失礼します。
อ๋อขอโทษโทษที
お飲み物はいかがですか？
อ๋อไม่ครับขอบคุณเราไม่หิวอ่ะ
อ๋อถ้าได้น้ำสักขวดคงจะดีนะครับ
こちらでよろしいでしょうか？
จะว่าไปคุณมีแบบที่อัดลมไหมซ่า
แม่งมีแวะดื่มน้ำอีก
ๆโอ้อันนี้ใช่เลย ขอบคุณอาริกาโตะเยี่ยม
どういたしまして。
แจ๋วเลย โอ้ยเพื่อนฉันเอาเงินให้ไอ้คนนั้นไปหมดแล้วไอ้คนที่ใส่หมวกกับแว่นน่ะ
เออ
ช่วยจ่ายที
ให้กูจ่ายด้วย ค่าน้ำขวดหนึ่งเท่าไหร่ครับ
1000円になります。
โคตรแพงเลยครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ありがとうございます。
น้ำขวดละ10 ปอนด์มึงแดกแต่มันเก็บตังค์กับกู
อืม
แม่งเอ้ย
อืม
ありがとうございました。
ซาโยมาละพูดถูกเปล่าวะ
失礼します。
โดโมอาริกาโต อืม จะไม่คุยหน้าเหรอ
ไม่คุยให้โง่แล้ว
โอเค
โอ้ยโอ้โหเล่นทีเผลอไอ้ตัวประกาศไอ้ช่วยโอกาสตายตายตาย
เออเออ
เฮ้ย
ฉันรู้ว่าใครฆ่าไอ้เด็กนั่น
เหรอแล้วมันอยู่ไหนล่ะฮะ
อยู่บนรถไฟเนี่ย
บอกตำแหน่งให้มันชัดเจนกว่านี้หน่อยได้ไหม
ปล่อยเลยปล่อยเลย ไม่รับสายก่อนเหรอ
ไม่ว่าง
นี่นายควรจะรับสายก่อนนะ เผื่อเกิดเป็นเรื่องสำคัญขึ้นมาล่ะ
เออจริงด้วยงั้นว่างก็ได้วะเผื่อแม่งสำคัญแล้วดันโทรมาตอนตะเกียบจะเสียบตามันเนี่ย ว่าไงมีอะไร
มัจจุราชขาวให้นายลงสถานีหน้าถือกระเป๋ามาให้เห็นไม่งั้นเขาจะฆ่าทุกคนซะ
โอเคเดี๋ยวฉันจะลงไปแต่ว่าไอ้มะนาวตอนนี้คงกำลังยุ่งอยู่อะ
รอบนี้ลงทั้งคู่พร้อมกระเป๋าไม่งั้นตายทั้งขบวน
อะไรจะระแวงขนาดนี้ กระเป๋าไม่ได้อยู่กับตัวสินะ
ไม่อยู่หรอก
ไปหาไอ้มะนาวตอนนี้คงไม่ทันแล้ว แกยึดมือถือเขา แกมีปืนด้วยใช่ไหม
ฉันไม่ค่อยชอบใช้
งั้น จบเกมแล้วมึง ต้องบอกว่าแกก็ไม่ได้ดูชั่วร้ายอะไรถ้าได้ตายกับแกคงไม่แย่เท่าไหร่
น่าปลื้มมากเลย
อุ้ยเจ็บก้น